นี้
แล้วพี่ๆสื่อมวลชนหน้าตาเต็มไปด้วยคำถาม
และพี่ๆสื่อมวลชนบอกว่ากูจะพยายามจับลูกบอลแล้วแต่กล้องกูแพนไปไม่เคยทันมาสักครั้งหนึ่งเอาละครับมาที่พีครับพีจับบอลมาที่เพชรครับเพชรยิงมาไม่เข้าครับยังไงไปไหนแล้วครับไปไหนลูกบอลหาย อ๋ออยู่นี่ครับ โอ้ย ครับผมยังไม่เข้าครับเอาละครับเอาละครับตรงนี้ สุดยอดมากครับผมเป็นกีฬาที่ว่างๆก็เล่นกันนะฮะถ้าไม่ว่างอย่าเล่นกันนะครับ เอาละครับผมตรงนี้ฮะถ้าว่างขอให้เป็นปลูกผักบุ้งเลี้ยงปลาคาร์ฟกว่าจะได้กรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะครับเข้า
ใครเข้าเนี่ย
เรียบร้อยครับผมทีมของน้องพีนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปก่อน เมื่อกี้ใครเตะเข้าใคร
เมื่อกี้นี้ฝั่งของรีซอร์เข้าเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ครึ่งแรกหมดแล้วเปลี่ยนฝั่งครับ
โอเค อ่ะ
เมื่อกี้นี้อันนี้ใหม่แล้วเพราะว่าสกอร์ครึ่งแรกมันไปห้าห้าหกนะครับผม
ลีซอจะประท้วงอะไรไหมคะประท้วงอะไรไหมคะ
สามนาทีแหมยืนนานๆหมดไม่หมดครับผม ตรงไหนฮะชุดบอลไปไหนครับ
ฟุตบอลกลับมาค่ะเรากำลังเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ ไม่ใช่ไก่นะอยู่
ครับผม
มันคือฟุตบอลอยู่
เอาล่ะครึ่งหลังครับ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ครึ่งหลังสามนาทีพร้อมแล้วเริ่มไปครับ
ว้าย
น้องเพชรเขี่ยมาเข้าไปแล้ว
เขี่ยแล้วเข้าได้คะแนนปะ
เออน้องครับนี่เตะอาชีพไหมฮะ
เขาคือรังสรรค์นะอยู่
อาชีพไหม
อ่ะ
ครับผมรังสรรค์ชอบนักเตะใครครับไม่ชอบนักเตะคนไหนครับ รีซอร์นะฮะครับผมยังย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้คณะกรรมการอย่าลืมรวบรวมคะแนนค่ะ
รีซอร์เตะมาครับตรงนี้ลังเอาครับรังสรรค์เตะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับเอาละครับปวดหัวแล้วไม่หัวเอาละผมตรงนี้ เอาละยังไงรีซอร์มาครับผมตรงนี้ครับมาทางสนามมาเตะครับเอาละผมเข้าหรือเปล่า ยังไงครับยังไงลูกนี้ยังไม่เข้ายังอยู่ที่รังสรรค์รังสรรค์ ยังไงครับโอ้โห เอาละฮะตรงนี้ แม่ดูครับลักษณะเหมือนเขาเตะที่หมาเพี้ยงไม่พ้นหน้าบ้านเขาเลยฮะเรียบร้อย สองศูนย์แล้วครับรีซอร์ไหวไหมครับครึ่งหลัง
อ่ะ
พร้อมแล้วไป
ไปไหน
ไปนี่เตะนี่ครับผม
ไปแล้วค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งอีกหนึ่งนาทีกว่าๆเกือบสองนาทีนะฮะมาที่รีซอร์รีซอร์ส่งให้รังสรรค์ครับรังสรรค์ไม่เอาครับมาที่เพชรเพชร
เพชรค่ะเพชร เพชรเลย
เพชรยิงเพชรยิงเพชรยิง
ไหนลงมาอยู่ไหน
เอาละครับผม เพชรโอ้โหเพชรยิงครับผม
หรือว่าเราเกะกะวะพี่สาว
ตรงนี้เอาครับยังไงครับยังไม่เข้าครับ เอาละตรงนี้ครับแม่ฟุตบอลอยู่ประตูมาที่กลางสนามมาที่พิพัชระ
พีทเขี่ยอย่างเรียบง่ายนะคะ
รีซอร์ให้กับรังสรรค์รังสรรค์พี่มาเรียบร้อยเออจริงด้วยรังสรรค์คุณเล่นไม่เข้าจริงๆครับผม
ไป พีท เออ พื้นพื้นคือใครพีทโว้ยพีทยืนนี่แค่แกเตะปากค่ะดีกว่า
ใจเย็นเอาละตอนนี้หนึ่งนาทีสิบแปดนาทีครับทีมดารานำอยู่สามศูนย์นะฮะ
ก้าวลงมาไหมก้าวจิรายุลงมาไหมลูก
น้อง ใช่แล้วเข้าไปแล้ว
เพชรเข้าอีกแล้วคุณรังสรรค์แววตาเต็มไปด้วยคำถามถามเลยไหม
เดี๋ยวรีซอร์กับรังสรรค์ไปช่วยพี่เขาเต ถือกล้องนะฮะพี่ตากล้องลงมาเตะก็ได้ครับถ้าอย่างนี้ใครเล่นก็ได้ครับผม
อย่า อย่าว่าเขา
โอเคโอเคครับ
ต่อมาเพชรเคลียร์เข้าเหรอเข้าเหรอยัง
เอาละฮะมาที่พี่วัชระครับพี่มาที่รีซอร์รีซอร์มงแล้วมาที่น้องเพชรน้องเพชรแต่อยู่เรียบร้อย รีซอร์ทำเข้าประตูเองนะฮะตรงนี้ห้าศูนย์เหลือสี่สิบวินาที
ขาเสียหมดแล้วตอนนี้
อ่า
มันแป้แป้
ระดับโลกไม่ต้องห่วงอันนี้ระดับโลกน้องน้องเคยไม่เคยเจอแบบนี้สิ
อ่ะ ระดับโลกเนาะ
ถูกต้อง
ต่อ
มา เอาละครับตรงนี้มาที่พี่ครับพี่พรีเซนเตอร์เอาครับบอลก็ได้อยู่ครับยังไงชิงแน่นอนหลังสายเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม
คุณรักษา
นี่แหละครับบอลไทยถึงไม่ไปบอลโลกนะครับผม
อย่าว่ารักษา
โอเคโอเคโอเคครับ นี่แหละฮะมัวแต่เกี่ยงกันอยู่นั่นนะครับ
อย่างนี้กันค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่อีซอใหม่เหลืออีกหกนาทีไอ้หกวินาที
หกวินาทีเหรอ
อันนี้เขาเคลียร์กันอยู่นี่
คุณรังสรรค์ของปอ
จะไปบอลโลกกันนะครับผมเอาไปไหนแล้วครับบอลไปไหนฮะ
ลูกบอลคะเหลืออีกหกวินาทีค่ะอ้าว
เอาหมดเวลา จับมือครับผม
จับมือกระชับมิตรนะคะตอนนี้
อ่า จับมือเสร็จแล้วชวนไปกินข้าวชวนไปอาบน้ำไปไหนก็ไปครับผม
กรรมการ อย่าเพิ่งค่ะ
ฮะ
กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่เรียนเชิญทั้งสองทีม
ต้องรวบรวมด้วยเหรอครับบอลต้องรวบรวมด้วยเหรอครับ
เป็นทางการไง
โอเคโอเคครับ
เมื่อกี้เตะงงกันไปหมดถามความรู้สึกนาทีนี้ก่อนค่ะ
ฮะ
คุณรังสรรค์กับคุณลีซอนนักบอลดีกว่า
ครับ
เราเป็นนักบอลมืออาชีพวันนี้เป็นวันที่เราดูงงที่สุดถูกไหมคะ
ถูกครับ
ลีซออยากจะกล่าวอะไรกับแฟนคลับของเราที่มามากมายวันนี้คะ
นี่ไงเพราะว่ามาไหนแฟนคลับรีซอร์ยกมือหน่อยลูกนี
แฟนคลับลีซอ่กระชากที่คาดผมตัวเองแล้วหนีไป
ใช่ครับผม
สนุกมากครับผม
อ่า
หวังว่าทุกคนสนุกกับพวกผมด้วย
ฉันสนุกคุณรังสรรค์คะ
อ่า ครับ
อ่าผมยอมแพ้ครับ
เฮ้ยคุณรังสรรค์ผมยอมแพ้
บอกว่าอะไรนะ อ๋อยอมแพ้เพราะเพราะว่าอะไรฮะรังสรรค์ยอมแพ้
ตอบเท่ๆ
เอาไว้ไปเจอที่สนามใหญ่ครับ
เจอเจอใครหนามใหญ่เจอนี่หรือว่าเจอรีซอร์ฮะ
อ่า
อ่า
เพราะนั้นผมคงไม่มีโอกาสได้เจอ
โอเค
เอ
ตรงนี้
อ คุณรังสรรค์กับคุณลีซอร์ฉันว่าหลังจากนี้ตีกัน
ปกติเล่นทีมเดียวกันไหมฮะรังสรรค์กับรีซอร์คนละทีม ที่ทำไมมันถึงแบบเราแพ้วันนี้
เลือกจับคู่กับคนผิดมาครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าเขาก็คงไม่ชอบกันจริงๆตรงนี้
อืม
อ๋อถ้าสับได้รังสรรค์บอกถ้าเขาไปอยู่กับก้าวอยู่กับพีทนะได้เลย
แล้วดูใสๆด้วย
ใช่
รังสรรค์เก้าพีเพชร
ผมบอกผมบอกคำเดียว
ว่า
ผมไม่ไป
ไม่ไปไหน
ถ้าไม่อยู่กับคนอื่นผมอยู่กับคนนี้
อ๋อเขารักเองเขารักเอง
รู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์แปลกๆของเขาไหม
ใช่ใช่
คนหนึ่งหนีคนหนึ่งตามรู้สึกไหม
คือเหมือนกับผัว
กับคนเกาหลีไหม
คือผัวห้ามเมียคอนะฮะ
เออ
ผัวพยายามเมียพยายามหนีผัวพยายามตามนะครับ
คนหนึ่งปฏิเสธความต้องการในใจของตัวเองรู้สึกไหม
ใช่วันนี้เตะพวกเขารู้สึกไงบ้างครับเพชร
เหงื่อเต็มเลย
เต็มเลยเนาะอยากเอาไปเล่นที่บ้านไหม
โอ้ไม่ไหวครับ
ทำไมอ่ะยกไปมันมันแบบว่าประกอบยากเหรอ
ประกอบยาก
ประกอบยากยากด้วยน้องพีอ่ะ
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้สึกว่าตัวเองชนะเลยครับหาบอลยังไม่เจอเลย
คือ พีทยังไม่รู้สึก enjoy กับชัยชนะที่ได้รับ แต่ไม่แน่เราต้องรอรวบรวมผลคะแนนก่อน
ถูกต้อง อะไรนะ
เออว่ะ
เออใช่เว้ย